Nintendo ชวนสะสมกันอีกแล้วนะครับ <coughs> วันนี้RookaChat Tech ตอนที่ 71 นะครับ episode 71 เราจะมาดู <coughs> Game and Watch นะครับ ตัวนี้เนี่ยออกมา 2-3 ปีแล้วนะ เป็นรุ่น limit ด้วยนะครับ แต่เขาไม่ได้เขียนไว้ที่ข้างกล่องนะ สมัยก่อนก็จะมี Game Watch แบบนี้นะครับ พวกเกมOctopus เกม Mario เก็บถังดับเพลิง นะครับ เยอะแยะมากมาย แต่ว่าตอนนี้เขา ผลิต แบบว่าเอา emulator ใส่เข้าไปข้างในนะครับ <coughs> เล่นได้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับ Mario แต่ก็มี 2-3 เวอร์ชันนะครับ มีเวอร์ชันที่เป็น เวอร์ชัน1นะครับ เวอร์ชัน2 แล้วก็เวอร์ชัน3อันนี้ข้างหลังกล่องก็จะเขียนบอกเรานะครับ <coughs> มี Mario Brother มี Super Mario Brother 2 นะครับ มี Ball นะครับ แล้วก็มี Time นะครับ ตัวนี้ไม่มีขาตั้งข้างหลังเหมือนรุ่นแรกๆนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องใส่ถ่านใช้ระบบชาร์จเอา เดี๋ยวมาดูที่ตัวของกันเลย โอเค นะครับ เดี๋ยวกด power ก่อนนะครับ มันสวยจริงๆนี่นะครับ นี่หน้าเกมนี่ด้านหลังของตัวจริงนะครับ ขึ้นแท่นเลย ขึ้นแท่นอยู่บนสุดนะครับ ผมสั่งมาทั้งหมด 3-4 ตัว เพราะว่ารู้ว่าราคามันขึ้นแน่ๆนะครับ ราคามันจะขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูเข้าไปดูเกมหน่อยนะครับ ปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มพลาสติกนะครับ แต่ทุกอย่างผลิตมาเหมือน Game&Watch มากนะครับ โอเค อุ้ยเดี๋ยวตก นะครับ เลือกเกมอันนี้เข้าไปด่าน pause นะครับ กดตัวไหนเล่นต่อวะ กดตัวนี้เล่นต่อเสียงดังไหม เสียงเปิดตรงไหนวะ อ๋อเสียงต้องกดนี้ pause ก่อน pause แล้วก็ กดขึ้น แล้วก็กดซ้ายเพิ่มเสียงมัน อันนี้เอาเสียงดังสุด นะครับ reset เกมก็ดีนะจะได้เข้าไปตั้งแต่ ดูตั้งแต่ด่านแรก reset เกมไหม yes reset เลย โอ้ย มือหนึ่งต้องจับกล้องนะครับ ไม่ได้ใช้ gimbal โอเค resolution ดีมากนะครับ resolution ถือว่าเจ๋งเลย นะครับ ประมาณนี้นะครับ มี 3 เกมนะครับ แล้วก็เลือกเกม 1 เกม 2 เกม 3 แล้วก็เลือกเวลาได้ นะครับ ตอนนี้เที่ยงเกือบบ่าย นะครับ มีเกม Mario 1 Mario 2 Mario 2 นี่เขาเรียกว่าด่านพิเศษนะครับ กดอย่างนี้ได้ไหม นี่ก็พอสอยู่ ตายห่าเลย นะครับ <coughs> โอเค เดี๋ยวกระทืบเต่าที ประมาณนั้น โอเค นะครับ น่าสะสมครับ ตอนนี้ สนนราคาอยู่ที่ประมาณ 50 US นะครับ ก็เท่าไหร่ เกือบ 2,000 นะครับ นี่ซื้อที่ออสเตรเลียก็ <coughs> 80 นะครับ ก็ราคาพอๆกัน เกือบ 2,000 ใน eBay บางคนเริ่มขายแพงแล้วนะครับ เริ่มขายเกิน 200 แล้วนะครับ เกิน100ก็มีนะครับ ก็คือบวกเข้าไป 1,000 2,000 แล้ว นะครับ ถ้าของขาดเมื่อไหร่ก็ถือว่าแพงแน่ ตอนนี้มีตัวเซลดาออกมาแล้วสีเขียวนะครับ สั่งไปแล้วเหมือนกันยังมาไม่ถึงนะครับ แต่เซลดานี่ผมน่าจะเอาไว้แค่อันเดียว นะครับ ส่วนตัวนี้จะเอาไว้2อัน เอานิ้วไปไหน ไอ้ตัวนี้มันเป็นฐานไม่ค่อยดีอะไร นี่ โอเคนะครับ ใครชอบมาริโอนะครับ แนะนำเลยนะครับ ซื้อไว้สักตัว2ตัว ได้ราคาแน่ครับ ตัวนี้ครบรอบ 35 ปี รู้สึก เดี๋ยวมาดูที่กล่องแป๊บนึง ครบรอบ 35 ปีใช่ป่ะ มันไม่เขียนนะ ไม่ได้เขียนว่าครบรอบ 35 ปีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมมีตัว <coughs> ครบรอบ 20 ปี นะครับ ตัวนั้นตอนนี้ราคาขึ้นไป 600 ก็ประมาณ 15,000 แล้ว นะครับ 15,000 จากที่ซื้อไว้ประมาณ 1,000 2,000 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าของผมไม่คงจะไม่ได้ราคาถึง 15,000 เพราะว่าผมซื้อแล้วผมเล่นไง ตัวนั้นก็แกะออกจากกล่องแต่นี่เดี๋ยวจะเก็บไว้ ในกล่องเลยนะ 3 อัน <coughs> นะครับ แล้วก็แกะมาดูอันหนึ่ง เก็บไว้ อีก 2 อันก็คงจะขายนะครับ เรียกว่า flipper นะครับ ประมาณนี้นะครับของ Game and Watch Super Mario นะครับ สำหรับสะสมครับ เล่นเพลินๆ มันค่อนข้างที่จะต้องนุ่มนวลไม่งั้นก็คงจะเป็นรอย คงจะพังอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ยังไงช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เมื่อเช้ารีวิวเจ้า Power Kiddy RGB Max 10 เวอร์ชัน2 ไป แต่เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวอาจจะทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวเจ้าตัวEmulator ด้วยนะครับ ว่าเนี่ยสาเหตุที่การที่แม้กระทั่ง Nintendo เองก็มาใช้ระบบ Emulator เพราะว่าเป็น CPU ที่หาง่ายนะครับ ARM CPU เนี่ยมันหาง่าย แล้วแต่การที่เล่นเครื่องแท้นะครับ เหมือนเครื่องนี้เดี๋ยวจะรีวิวคลิปต่อไปนะครับ มีอีก 3 ตัวมีทั้ง NES มีทั้ง Super NES แล้วก็มีทั้งไอตัว Famicom ตัวที่ของญี่ปุ่นที่มันมีจอยอยู่กับตัวนะครับ รุ่นนี้มี 30 เกมนะครับ แฮกใส่เกมเพิ่มได้ แต่ผมจะไม่แฮกนะครับ เพราะว่าถ้าอยากจะเล่นเกมแฮกก็มาเล่นตัวนี้อยู่แล้วนะครับ <coughs> หรือตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวต่อมาของไอ้นี่มันจะเป็น 20 เกมนะครับ ตัวนี้ก็แฮกได้ แต่ว่าไม่คุ้มครับ แรมมันน้อยมันใส่คงจะใส่ไม่ได้กี่เกมนะครับ อันนี้คือเปิดปุ๊บเล่นปั๊บเกมไหนเกมนั้นนะครับ สิ่งที่อยากจะสรุปก็คือว่าพอแม้กระทั่งบริษัท Nintendo เนี่ยมาใช้ระบบEmulator นะครับ ก็แสดงว่าระบบ Emulator เนี่ย ถือว่าเสมือนจริงนะครับ หรือดีกว่าระบบที่เสียบ cartridge ด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้น Emulator เนี่ยมันถือว่ามันปรับได้หลายอย่าง มันจะช่วยในการเซฟเกม มันจะช่วยในการอะไรโดยอุ้ยมีฉากเข้า sleep mode ด้วยโหโชคดีที่รอ โอเค นี่เข้า sleep mode ไปแล้วครับงั้นคลิปนี้ก็เอาประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าเมืองไทยหาได้แนะนำนะครับ สะสมไว้เลยตัวนี้เป็นของหายากแน่นอน แต่ก็คงจะต้องอีก 15 ปี <laughs> นะครับ มันขึ้นปีละเท่าตัวนะครับ แต่ไม่ทบนะ หมายความว่าถ้าลงทุนไป 2,000 เนี่ย ตัวนี้อนาคต 15 ปีก็ต้องมี 30,000 นะครับ อาจจะไม่ถึงนะครับ 2-3 หมื่นนี่ก็ถือว่าขึ้นเยอะแล้วนะครับ เอาเงินฝากธนาคารซื้อทองไว้ยังไม่ได้ราคาขนาดนั้นเลยนะ โอเค เท่านี้ละกัน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาคุยเรื่องSES Mini นะครับ sorry หมายถึงว่า NES นะครับ NES Mini กับ SNES Mini แล้วก็จะมี PlayStation Mini ด้วย PlayStation รู้สึกจะมี 20 เกมนะครับ เท่านี้ครับ สวัสดีครับ